สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง G.M Movie วันนี้เราก็มีหนังที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้ว โดยเรื่องที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Craft Legacy วัยร้ายร่ายเวทในปี 2020 The Craft Legacy เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ในตำนาน ที่มีชื่อเรื่องเดียวกันในปี 1996 โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงเด็กสาว 4 คนที่มีพลังของแม่มด แต่ว่าในภาคนี้จะตีความมาในรูปแบบเพื่อนหญิงพลังหญิง และมีเนื้อหาที่ไม่ได้อิงกับภาคเก่า โดยดำเนินเรื่องโดยใช้ตัวละครสาวน้อยลินลี่ เป็นตัวดำเนินเรื่อง ลินลี่ที่ได้ย้ายมายังเมืองใหม่พร้อมกับแม่ของเธอ ได้มาเจอกับเพื่อนสาวทั้ง 3 คน ที่บอกว่าพวกเขานั้นเป็นแม่มด และต้องการอยากที่จะให้ลินลี่เข้ามารวมกลุ่มกับพวกเธอด้วย เพราะพวกเธอเชื่อว่า พลังเวทของพวกเธอจะแข็งแกร่งได้ ก็ต่อเมื่อมีแม่มดครบทั้ง 4 คน และลินลี่ก็ไม่รู้เลยว่า ภายในตัวเธอนั้นมีสายเลือดของแม่มดไหลเวียนอยู่ การเป็นแม่มดในครั้งนี้ จึงพาเธอไปพบกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย รวมถึงความลับของเธอ ซึ่งเธอไม่เคยรู้มาก่อน โดยมีเหล่าเพื่อนสาวแม่มดทั้ง 3 คน เป็นผู้ช่วยเหลือเธออยู่ตลอดเวลา ก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟังกันสปอย ผมก็ขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงาน รวมถึงหากเพื่อนๆคนไหน มีหนังเรื่องใดที่อยากให้เราสปอย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย เรื่องเริ่มต้นที่สาวน้อย 3 คนที่ประกอบไปด้วย รอเดส แท็บบี้ และแฟรงกี้กำลังทำพิธีกรรมเวทมนต์กันอยู่ ทั้ง 3 คนต่างร่ายเวท และทำสมาธิเพื่อเรียกอำนาจแห่งทิศต่างๆ ให้มาสิงสถิต แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเธอจึงคุยกันเกี่ยวกับการที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ และอาจเป็นเพราะว่า พวกเธอมีสมาชิกไม่ครบ 4 คน ซึ่งทำให้พลังแห่งทิศทั้ง 4 ไม่มาสถิต ตัดภาพมาที่สาวน้อยลินลี่ เธอกำลังเดินทางเพื่อย้ายเมืองมากับแม่ของเธอ ทั้งคู่ขับรถเพื่อไปยังบ้านใหม่ของพวกเขา ทั้งสองตื่นเต้นและประหม่าเป็นอย่างมาก กับการย้ายบ้านในครั้งนี้ ขณะที่ลินลี่ถ่ายภาพบริเวณบ้านอยู่นั้น จู่ๆก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยผ่านเท้าเธอไปจนเธอรู้สึกช็อก จากนั้นพ่อเลี้ยงของเธอออกมาต้อนรับเธอกับแม่ และทั้งสามก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก พ่อเลี้ยงพาคนทั้งสองเข้ามาในบ้าน และแนะนำลูกชายทั้งสามของเขา ให้พวกเธอรู้จัก คนแรกชื่อไอเซอา คนที่สองชื่อเจคอบ และคนสุดท้องชื่อเอฟ ตกดึกคนทั้งหมดมานั่งรวมกันที่ห้องรับแขก เพื่อที่จะดูหนังร่วมกัน แต่ลินลี่ก็รู้สึกไม่คุ้นชิน เพราะเธอยังปรับตัวไม่ได้กับที่นี่ ก่อนนอน แม่ของเธอเข้ามาคุยกับลินลี่ และให้กำลังใจกับเธอ พร้อมขอบคุณลินลี่ ที่เปิดใจรับพ่อใหม่ของเธอ เช้าถัดมาที่โรงเรียน ลินลี่มาโรงเรียนพร้อมกับ3หนุ่ม ขณะที่เธอกำลังเรียนอยู่นั้น ชายหนุ่มทิมมี่ที่นั่งอยู่ด้านหลัง ก็แกล้งหัวเราะขึ้นมา แล้วบอกกับเธอว่ามีอะไรหยดอยู่บนพื้น มีอะไรหยดอยู่บนพื้นหรือเปล่า ซึ่งมันก็คือประจำเดือนของเธอนั่นเอง และเพื่อนๆในห้องก็หัวเราะเธอ ลิลลี่รีบไปห้องน้ำทันที เธอร้องไห้และเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ขณะที่เธอร้องไห้ สามสาวต้นเรื่องก็เข้ามาปลอบใจเธอ และบอกให้เธออย่าไปคิดมาก ทั้งสามพยายามพูดให้กำลังใจเธอ จากนั้นแท็บบี้ก็เอากางเกงมาให้เธอเปลี่ยน คนทั้งสี่เดินออกมาจากห้องน้ำและเดินเข้าไปในโรงอาหาร สามสาวชวนลิลลี่ให้มานั่งกินข้าวด้วยกัน แต่ตอนนั้นพวกผู้ชายในห้องก็เดินผ่านมาพอดี และหนึ่งในนั้นก็มีเจคอบอยู่ด้วย เขามองมายังลิลลี่และพยักหน้าให้ แท็บบี้จึงบอกกับลิลลี่ว่าแฟรงกี้แอบชอบเจคอบมานานแล้ว ลิลลี่จึงบอกกับทั้งสามว่าเจคอบเป็นลูกของพ่อเลี้ยงเธอ จากนั้นสามสาวจึงสังเกตเห็นสร้อยที่คอของลิลลี่ มันมีสัญลักษณ์เวทมนต์เหมือนกับในพิธีกรรมที่พวกเธอร่วมทำกัน ทั้งสามจึงชวนให้ลิลลี่มาเที่ยวที่บ้านของพวกเธอ ลิลลี่กลับมาที่บ้าน และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ ขณะที่เธอสำรวจบ้านอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีผู้หญิงกรีดร้องดังขึ้นมา เธอจึงค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไป จนไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง เธอจึงค่อยๆเปิดเข้าไป และพบว่าเจคอบกำลังช่วยตัวเองอยู่ จากนั้นเธอจึงรีบปิดประตูทันที ตอนดึกลิลลี่กลับเข้ามาในห้อง และเห็นว่ากางเกงของเธอที่เปื้อนเลือดถูกทำความสะอาดแล้ว เธอจึงขอบคุณแม่ของเธอ แต่แม่ของเธอก็บอกกับเธอว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำความสะอาด และคิดว่าพ่อเลี้ยงของเธอน่าจะเป็นคนทำความสะอาดให้ ลิลลี่ที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เธอเดินผ่านหน้าห้องทำงานของพ่อเลี้ยง และเธอสังเกตเห็นงูที่อยู่ในตู้ เธอจึงรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง จากนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ที่โรงเรียน ลิลลี่มายังโรงเรียน และโดนล้อจากทิมมี่ เขาเดินมากระซิบกับเธอว่า ถ้าเธอไม่อยากเป็นประจำเดือน เธอก็แค่มีเซ็กส์ ลิลลี่ผลักเขาออกในทันที แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แรงผลักธรรมดา เพราะเขาลอยกระเด็นไปกระแทกกับตู้ล็อกเกอร์อย่างแรงเลยทีเดียว ทั้งคู่จึงถูกเรียกไปห้องครูใหญ่ และถูกทำโทษให้อยู่ทัณฑ์บนเพื่อกักตัว ขณะที่ลิลลี่นั่งเหม่ออยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบจากใครที่ไหนไม่รู้ บอกว่าให้เธอออกมาจากห้องนั้น ลิลลี่จึงขอครูเพื่อที่จะออกไปยังห้องน้ำ เธอเดินออกมาจากห้อง และพบว่าสามสาวกำลังยืนรอเธออยู่ และบอกว่าเธอคือคนที่สี่ เพราะเธอสามารถได้ยินเสียงของพวกเขา ผ่านทางโทรจิต ทั้งสามบอกกับเธอว่า พวกเขาเป็นแม่มด แต่ลิลลี่ก็ไม่เข้าใจสิ่งที่พวกหล่อนพูดสักเท่าไหร่ ทั้งสามจึงพาลิลลี่กลับบ้านด้วยกัน ขณะที่เดินกลับ ทั้งสามอธิบายว่าลิลลี่มีพรสวรรค์ที่จะเป็นแม่มด เพราะเธอมีความสามารถ2ใน4ของการเป็นแม่มด นั่นคือ ข้อ 1 ขยับของด้วยจิต ข้อ 2 โทรจิตถึงกัน ข้อ 3 ยังไม่บอกเอาไว้เซอร์ไพรส์ และข้อ 4 การแปลงกายนั่นเอง ทั้ง 3 พยายามหาต้นตอพลังให้กับลิลลี่ แต่ลิลลี่ก็นึกไม่ออกว่าเธอได้พลังมายังไง และรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่ทั้ง 3 คนพูด แฟรงกี้จึงคุกเข่า ขอร้องให้ลิลลี่เข้ากลุ่มด้วยกัน ลิลลี่จึงตอบตกลง ทั้ง 4 เดินเข้ามายังกลางป่า และสร้างวงอาคม เพื่อจะร่วมทดลองเวทมนต์ด้วยกัน คนทั้งหมดนั่งทำสมาธิ และเริ่มร่ายเวทมนต์จากสี่ทิศ เพื่อมอบพลังให้แก่พวกเธอ ขณะที่เธอกำลังร่ายเวทมนต์อยู่นั้น จู่ๆคนทั้งหมดก็รู้สึกว่า โลกทั้งโลกตอนนี้กำลังหยุดนิ่ง ทั้งสี่ต่างตกใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น และแอบบี้ก็บอกกับลิลลี่ว่า ความสามารถในขั้นที่ 3 นั่นก็คือการหยุดเวลาได้นั่นเอง จากนั้นทั้ง 4 ก็มายังบ้านของทิมมี่ คนที่เคยแกล้งลิลลี่ พวกเขาพยายามหาของที่จะใช้ลงอาคม และไปเจอเข้ากับถุงยางที่เขาใช้แล้ว พวกเธอจะเอาถุงยางนั้นไปใช้เป็นวัตถุลงอาคม เพื่อแก้เข็ดแก่ทิมมี่ แฟรงกี้ร่ายเวทมนต์ใส่วัตถุทำพิธี และเอามันไปป้ายยังหมอนของชายหนุ่มคนนั้น ก่อนที่คนทั้งหมดจะรีบหนีออกมา หลังจากนั้นคนทั้ง 4 คนก็รวมตัวกันเพื่อฝึกเวทมนต์ทุกครั้ง เมื่อมีเวลาว่าง ไม่ว่าจะเป็นมนต์ลอยได้ มนต์เสกไฟ รวมถึงทำพิธีต้อนรับแม่มดคนใหม่ ให้แก่ลิลลี่ด้วย วันหนึ่งแม่ของลิลลี่เข้ามาคุยกับลูก และบอกว่าเรามีเรื่องที่จะต้องคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องที่ลิลลี่ทะเลาะกับเพื่อนผู้ชายที่โรงเรียน พ่อเลี้ยงเดินเข้ามา เขาบอกกับลิลลี่ว่าเขาจะไม่อนุโลมให้แก่ลิลลี่ และรู้สึกผิดหวังกับลิลลี่เป็นอย่างมาก คืนนั้นลิลลี่รู้สึกเสียใจ เธอจึงนอนไม่หลับและออกมาเดินเล่นนอกบ้าน จนเจอกับเอฟนั่งอยู่คนเดียว เอฟบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ในบ้าน เพราะเขาเบื่อพ่อที่เป็นคนเฮี้ยบ แต่ก็ไม่อยากให้ลิลลี่คิดมากเช่นกัน ในห้องเรียนวันต่อมา ขณะที่ลิลลี่เรียนเพศศึกษาอยู่ พวกผู้ชายในห้องก็ทำท่าทีเลียนแบบในคลิปที่ครูเปิดให้ดู แต่ว่าทิมมี่ชายหนุ่มที่เคยแกล้งลิลลี่ เขากลับไม่เห็นด้วยกับผู้ชายพวกนั้น สี่สาวจึงมองตรงไปที่เขา และคิดว่าเวทมนต์ที่เธอลงอาคมเอาไว้ มันคงได้ผลแล้วจริงๆ ทั้งสี่กลับมายังบ้านและคุยกันว่า คืนนี้ในงานปาร์ตี้ พวกเธอจะต้องสืบให้ได้ ว่าเขาเปลี่ยนไปเพราะเวทมนต์ของพวกเธอหรือเปล่า ในงานปาร์ตี้ลิลลี่ยังคงถูกแซวเกี่ยวกับประจำเดือนของเธอ แต่ว่าครั้งนี้มันมาจากผู้หญิงด้วยกัน จนเธอรู้สึกอึดอัด และขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันที แฟรงกี้จึงใช้เวทมนต์กระชากผมของเธอคนนั้น และเดินหนีไป ลิลลี่ที่หาห้องน้ำไม่เจอ ก็บังเอิญเดินมาเจอกับทิมมี่พอดี เขาบอกทางให้แก่ลิลลี่รู้ และเข้ามาขอโทษ เรื่องที่เคยทำหยาบคายกับเธอ สามสาวเดินมาเจอพวกเขาพอดี ทิมมี่จึงรีบขอตัวออกไป ทั้งสี่รู้สึกชอบทิมมี่ในตอนนี้เป็นอย่างมาก ในปาร์ตี้ ทิมมี่เข้ามาชวนคุยกับลิลลี่อีกครั้ง เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ของเขาให้เธอฟัง และบอกความลับที่น่าอายของเขา ว่าเขายังคุยกับแม่ที่ตายไปแล้ว ด้วยกระดานผีด้วยแก้ว และยังบอกว่ามันได้ผลอีกด้วย จากนั้นแก๊งแม่มดก็ตามลิลลี่ให้ไปเต้นด้วยกัน ขณะนี้กลุ่มของลิลลี่ตอนนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้ว นั่นก็คือทิมมี่นั่นเอง วันนี้ทั้ง 4 มานั่งคุยกันที่บ้านของลิลลี่ ไอเซอาพี่ชายคนโต รู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก เพราะเขากำลังเล่นเกมอยู่ ทั้ง 4 จึงใช้เวทมนต์ทำให้เกมของเขาเสีย เขาจึงหัวร้อนและออกไปข้างนอกในทันที ทิมมี่ที่จะมาทานข้าวกับเจคอบที่บ้าน บังเอิญมาเจอกับสี่สาวพอดี เขาจึงชวนพวกเธอให้ไปเล่นเกมด้วยกัน ซึ่งมันเป็นเกมจริงหรือหลอก เจคอบให้ทั้งสี่ทายว่า เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงของเขา ระหว่าง 1สร้อยคอที่เขาใส่อยู่ตอนนี้ ผู้เป็นแม่เป็นคนให้มา 2. เขายังคงซิงอยู่ หรือว่าข้อ 3 เขาเคยได้กับพี่ชายของเจคอบ ซึ่งก็คือไอเซอาทั้งสี่ดูอึ้งเป็นอย่างมาก กับตัวเลือกของเจคอบ ลิลลี่จึงบอกให้เจคอบเปิดอกออกมา และไม่ต้องกังวล เจคอบบอกว่าเขาไม่กล้ายอมรับเรื่องนี้ เพราะหลังจากวันที่เกิดเรื่องไอเซอาก็ไม่เคยมองหน้าเขาอีกเลย เขาจึงพยายามที่จะคบกับผู้หญิงอีกครั้ง แต่เขาก็รู้ใจตัวเองดีว่า ตอนนี้เขาชอบทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้ว จากนั้นพ่อเลี้ยงก็กลับมา สามสาวแม่มดจึงรีบกลับบ้านไป ขณะเวลาอาหารเย็น ไอเซอาก็ไม่อยู่ร่วมทานอาหารด้วย พ่อเลี้ยงจึงเริ่มรู้สึกโมโห เอฟเลยชวนพ่อคุยเรื่องอื่น ลิลลี่ขึ้นมายังด้านบน และเจอกับแจ็คเก็ตของทิมมี่ เธอจึงหยิบเอามันมากอดและหอม จากนั้นเธอก็เริ่มร่ายเวทมนต์ใส่เสื้อนั้น และใช้มันช่วยตัวเอง แต่จู่ๆทิมมี่ก็เปิดประตูเข้ามา เพื่อมาหาเสื้อของเขา ทั้งคู่คุยด้วยกันนิดหน่อย และทิมมี่ก็ขอบคุณลิลลี่ ที่ทำให้เขากล้าเปิดใจ ทั้งสองต่างมองหน้ากัน จากนั้นทิมมี่ก็จูบลิลลี่ในทันที แต่แล้วก็ต้องถูกขัดจังหวะด้วยเจคอบ คืนนั้นขณะที่ลิลลี่นอนหลับอยู่ เธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง จนทำให้เธอตื่น เธอค่อยเดินไปที่กระจก และเห็นเหมือนเงาใครบางคนยืนอยู่ที่มุมห้อง เจคอบรีบเดินเข้ามาเปิดไฟ และเงานั้นก็คือไอเซอาที่เดินละเมอมายังห้องของลิลลี่นั่นเอง เช้าอีกวัน ขณะที่ลิลลี่อยู่ในโรงเรียน คุณครูก็เดินมาแจ้งข่าวกับทุกคนว่าทิมมี่ตายแล้ว และสาเหตุก็คือทิมมี่ฆ่าตัวตาย ลิลลี่ตกใจเป็นอย่างมาก สี่สาวแม่มดจึงมายืนคุยกันในห้องน้ำแฟรงกี้คิดว่าอาจเป็นเพราะเวทมนต์ของพวกเธอ ที่ทำให้ทิมมี่ตาย แต่ลิลลี่ก็แย้งว่า เมื่อคืนเธอกับเขาเพิ่งได้จูบกัน เธอยอมรับกับทุกคนว่าเธอแอบใช้คาถาเสน่หากับเขา แท็บบี้รู้สึกโกรธลิลลี่ ที่เธอใช้อาคมซ้อนทับกัน รวมถึงการที่ลิลลี่ทำให้ความเชื่อใจมันหายไป เธอจึงบอกกับทุกคนว่า เธออยากให้ทุกคนหยุดใช้อาคมกันไปก่อน ลิลลี่กลับมาบ้าน เธอเผอิญเห็นพ่อเลี้ยง และลูกๆของเขา รวมถึงสาวกที่เป็นผู้ชายทั้งหมดกำลังเข้ารับการบำบัดกับเขาอยู่ เขาพยายามทำให้เจคอบยอมรับกับเรื่องที่ทิมมี่จากไป เพราะว่าทิมมี่เป็นคนอ่อนแอเอง จากนั้นเจคอบก็ตะโกนออกมา ตกดึก ลิลลี่นอนไม่หลับเช่นเคย เธอจึงมาเดินเล่นในบ้าน จนมาเจอกับตราประจำตระกูลของพ่อเลี้ยง ที่มันเป็นรูปงู จากนั้นพ่อเลี้ยงของเธอก็เข้ามาคุยด้วย และขอโทษกับลิลลี่ เรื่องที่เขาเคยเข้มงวดกับเธอ แต่ก่อนที่เขาจะบอกให้เธอไปนอน ลิลลี่ก็เห็นนิมิตเกี่ยวกับลัทธิหนึ่งที่ต้องสังเวยด้วยเลือด และมีพ่อเลี้ยงรวมถึงทิมมี่อยู่ในนิมิตนั้นด้วย จากนั้นลิลลี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แม่ของเธอรีบวิ่งมาดูเธอในทันที ลิลลี่จึงบอกว่าที่นี่อันตราย รวมถึงพ่อเลี้ยงด้วย แต่แม่ของเธอก็บอกว่าลิลลี่น่าจะคิดมากไป เพราะเจอเรื่องต่างๆมากมาย ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ลิลลี่จึงพยายามหาหลักฐานเพื่อที่จะมายืนยันกับแม่ จนเธอไปพบกับใบรับรองบุตรบุญธรรม ในนั้นมีชื่อของเธอเขียนอยู่ และแม่ของเธอเป็นผู้รับรอง แต่ไม่มีชื่อของคนเป็นพ่ออยู่ด้วย แม่ของเธอเข้ามาในห้องหลังจากนั้น ลิลลี่รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และต้องการหาคำตอบจากแม่ให้ได้ แม่ของเธอจึงอธิบายกับลิลลี่ว่าแม่จริงๆของลิลลี่เป็นคนขอร้องให้ปิดเรื่องนี้กับเธอ เพราะเธอมีอาการป่วยทางจิต และขอโทษที่เธอปิดบัง จากนั้นลิลลี่กับแม่ก็มายังงานศพของทิมมี่ ลิลลี่เข้ามาคุยกับพวกสามแม่มด แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากคุยกับเธอด้วย ลิลลี่จึงเดินหนีออกจากงานมา แต่ก่อนออกมา เธอก็ได้เผลอใช้เวทมนต์กับแม่ของเธอผลักเธอล้มลงไป แม่มดทั้งสามกลับมาคุยเกี่ยวกับลิลลี่ และต้องการที่จะผนึกพลังของลิลลี่เอาไว้ให้ได้ รวมถึงตัวของพวกเธอด้วย จากนั้นแม่ของลิลลี่มาเก็บกระเป๋าและชวนให้ลิลลี่ไปจากที่นี่ด้วยกัน เธอบอกกับลิลลี่ว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าลิลลี่มีพลังพิเศษ และขอโทษที่ไม่บอกกับลิลลี่ตั้งแต่แรก เพราะว่ามันคือคำสาป เธอจึงบอกกับลิลลี่อีกว่า เธอขอเป็นคนรับคำสาปนั้นแทนลิลลี่ เพื่อให้ลิลลี่ไม่ต้องไปเป็นเหมือนแม่ตัวจริง ที่กลายเป็นผู้ป่วยทางจิต เธอจึงบอกให้ลิลลี่ท่องมนต์มอบพลังตามเธอ แต่ลิลลี่ก็ไม่เชื่อเธอ จึงใช้หัวโขกไปที่แม่ทันที และร่างจริงของมันก็ค่อยๆปรากฏออกมา นั่นคือพ่อเลี้ยงของเธอนั่นเอง เขาก็มีเวทมนต์เหมือนกัน และเวทมนต์ที่เขาใช้ก็คือเวทมนต์แปลงกายนั่นเอง เขาใช้พลังกับเธอ จนทำให้เธอสลบไป ตัดมาที่สามสาวแม่มด เธอเห็นกระดานเล่นผีถ้วยแก้ว ขยับได้เอง และรู้ว่ามันเป็นทิมมี่ และเขาก็บอกว่าคนที่ฆ่าเขาก็คือพ่อเลี้ยงนั่นเอง ลิลลี่ตื่นมาอยู่กลางป่า และพ่อเลี้ยงของเธอก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ เธอจึงพยายามที่จะใช้พลังกับเขา แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้ เพราะเธอโดนผนึกพลังเอาไว้ จากเพื่อนๆของเธอนั่นเอง พ่อเลี้ยงบอกให้เธอมอบพลังให้แก่เขา เพราะแม่จริงๆของเธอก็เคยมอบพลังให้กับเขามาแล้ว จู่ๆเวลาก็หยุดหมุน และสามสาวแม่มดก็ปรากฏตัวออกมา เพื่อช่วยเธอได้ทันพอดี และบอกกับเธอว่าพวกเธอได้ปลดผนึกพลังของลิลลี่ให้แล้ว จากนั้นเวลากลับมาเดินปกติ ทั้งสี่จึงต้องช่วยกันต่อสู้กับพ่อเลี้ยง พวกเธอค่อยๆปล่อยพลังไปทีละคน แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย จากนั้นเขาจึงผลักแม่มดทั้งสามจนกระเด็นและสลบ จากนั้นก็ตรงเข้ามาทำร้ายลิลลี่อีกครั้ง ลิลลี่เริ่มกลัวเป็นอย่างมาก แต่ขณะนั้นเองสามสาวแม่มดก็ฟื้นขึ้นมาพอดี พวกเธอทั้งสี่คนเริ่มร่ายเวทมนต์จากทิศต่างๆ ให้มาสถิตยังตัวพวกเธออีกครั้ง และจู่โจมด้วยเวทมนต์แห่งไฟ และเผาจนเขามอดไหม้ไปในที่สุด แม่มดทั้งสามเดินมาส่งลิลลี่ให้ขึ้นรถ เพราะเธอกำลังจะไปพบกับแม่แท้ๆของเธอ ลิลลี่มาถึงโรงพยาบาลบำบัดจิต เธอเดินเข้าไปยังห้องผู้ป่วยห้องหนึ่ง ซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง และแนะนำตัวว่าเธอชื่อลิลลี่ และเป็นลูกสาวของเธอ